ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนต้นแบบการเรียนรวม โรงเรียนบ้านแช่ช้าง เทพนานุกูล ผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนร่วมประจำปีการศึกษา 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 1 โรงเรียนบ้านแช่ช้าง เทพนานุกูล โรงเรียนบ้านแช่ช้าง เทพนานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 195 หมู่ 7 ตำบลแช่ช้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 225 คน วิสัยทัศน์จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีปัญญา สืบสานวิถีล้านนา ปรัชญาสืบสานวิถีล้านนา ปัญญาเป็นแสงสว่าง อัตลักษณ์ผู้เรียนเป็นคนดี มีปัญญา สืบสานวิถีล้านนา พันธกิจ 1 พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตร และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 2 พัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพ สามารถใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ 3. พัฒนาผู้เรียนให้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเห็นคุณค่าทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทย 4. ส่งเสริมบุคลากรให้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง 5. บริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม บริหารงานโดยนายชัชวาล กันนาง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแช่ช้าง เทพนานุกูล มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้นประกอบด้วย 1. ผู้บริหาร 2. ครูประจำการ 15 คน 3. พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน 4. ครูจ้างสอน 3 คน 5. เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน 6 นักการภารโรง 2 คน โรงเรียนบ้านแช่ช้าง เทพนานุกูล เป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนแกนนำจัดการเรียนร่วม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 1 ตั้งแต่ปีการศึกษา 2542 และได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบแกนนำจัดการเรียนร่วม ประจำปีการศึกษา 2543 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 1 จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาผู้เรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง และเต็มศักยภาพของโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียง และโรงเรียนทั่วไป วัตถุประสงค์ 1 เพื่อพัฒนาผู้เรียนที่มีความบกพร่องพิการให้ได้รับการพัฒนาด้านการศึกษาในรูปแบบและวิธีการที่เหมาะสม รวมทั้งได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการในด้านการศึกษาตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง 2 เพื่อพัฒนาระบบการบริหารและกระบวนการจัดการเรียนรวมให้สามารถเป็นแบบอย่างได้ เป้าหมายของตัวชี้วัดความสำเร็จ 1 นักเรียนที่ผ่านการประเมินคัดกรอง ที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ทุกคนได้รับการพัฒนาในระบบเรียนร่วมตามแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล และแผนการสอนเฉพาะบุคคล 2 ร้อยละ 90 ของผู้พิการเรียนร่วม มีพัฒนาดีขึ้นตามศักยภาพ 3. โรงเรียนมีห้องศูนย์การบริหารทางการศึกษาพิเศษ Student Support Services มีสื่อ ดีไว้การเรียนที่พอเพียง โรงเรียนมีการสนับสนุนให้ครูทุกคนในโรงเรียนเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรผู้ดำเนินการคัดกรองคนพิการทางการศึกษา เพื่อให้สามารถคัดกรองผู้เรียนได้อย่างถูกต้อง ตามหลักทางการศึกษา มีครูประจำการอยู่ห้องบริการทางการศึกษาพิเศษ คือนางกาญจนา ฐานวิเศษ คอยดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีความบกพร่องให้ได้รับการศึกษา หรือการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในสถานศึกษา มีการส่งเสริมนักเรียนในด้านต่างๆ จนมีผลที่เกิดกับนักเรียน ดังนี้ นักเรียนโรงเรียนบ้านแช่ช้าง เทพนานุกูล เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 72 ภาคเหนือ จำนวน 10 รายการ ผลการแข่งขันได้รับอวอร์ดชนะเลิศจำนวน 5 รายการ ได้แก่ 1. ชนะเลิศการแข่งขันนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ 2. ชนะเลิศการประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง 3. ชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรม Paint 4. ชนะเลิศการแข่งขันเล่านิทาน และชนะเลิศการแข่งขันการเต้นหางเครื่องประกอบเพลง โรงเรียนบ้านแช่ช้าง เทพนานุกูล มุ่งหวังจัดการศึกษาให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมและเต็มศักยภาพ สามารถเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันระหว่างผู้เรียนปกติ และผู้เรียนที่มีความบกพร่อง โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกแก่การเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเต็มที่ คณะครูเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อคัดกรอง และสอนเสริมแก่ผู้เรียนที่มีความบกพร่อง เพื่อให้สามารถออกแบบแผนการสอนให้กับผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาของผู้เรียนแต่ละบุคคลได้อย่างตรงจุด พร้อมทั้งปลูกฝังจิตสำนึกให้ผู้เรียนแต่ละคนให้สามารถเรียนรู้ และอยู่ร่วมกันได้ โดยยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล เสมือนเป็นสังคมเล็กๆ เพื่อฝึกให้ผู้เรียนสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ในชีวิตประจำวันในสังคมปัจจุบัน